มีอยู่วันหนึ่ง ผมกลับบ้านด้วยอารมณ์ที่แทบจะระเบิด เพราะถูกหัวหน้าด่าต่อหน้าเพื่อนร่วมงาน ทั้งที่ผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ขับรถกลับมาก็เจอรถติด ฝนก็ตก แถมมาถึงบ้าน รองเท้าหน้าบ้านผมเปียกแฉะหมด ที่แย่ที่สุดคือ ผมเผลอไปเตะรองเท้าคู่เก่าๆที่วางอยู่ตรงมุมระเบียง แล้วก็เผลอพูดออกไปด้วยความหงุดหงิดว่า รองเท้าเก่าๆนี่ ยังไม่ทิ้งอีกเหรอ ขวางทาง แล้วเสียงแม่ก็ดังมาจากในบ้านว่า อย่าเตะรองเท้าพ่อ นั่นคู่สุดท้ายที่พ่อใส่ก่อนป่วย ผมหยุดนิ่งทันที เหมือนโดนใครเอาอะไรหนักๆมาทุบกลางอก ผมยืนจ้องรองเท้าคู่นั้น รองเท้าหนังเก่าๆขาดตรงหัว มีรอยปะซ้ำที่ส้น กลิ่นอับฝนผสมกับกลิ่นหนังเก่าๆ มันคือกลิ่นของวันวาน กลิ่นของคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว พ่อไม่ได้อยู่แล้ว แต่รองเท้าคู่นั้นยังอยู่ และความทรงจำก็เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน อะไรที่ครั้งหนึ่งเราเคยมองว่าไร้ค่า อาจกลายเป็นสิ่งที่เราคิดถึงที่สุดเมื่อไม่มีมันแล้ว ตอนเด็กๆ ผมไม่เคยเข้าใจพ่อเลยครับ เขาเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด ไม่เคยแสดงความรักแบบที่คนเป็นพ่อสมัยนี้เขาทำกัน เวลาผมได้เกรดสี่พ่อก็แค่พยักหน้า เวลาผมได้ที่โหล่พ่อก็พยักหน้าเหมือนกัน ผมเคยคิดนะว่า พ่อเฉยชา ว่าพ่อไม่รักผมเท่าที่ควร เพราะเขาไม่เคยกอด ไม่เคยบอกว่าภูมิใจ ทั้งที่ในใจผมก็อยากได้แค่นั้นแหละ แค่คำเดียว พ่อเป็นคนขับรถสิบล้อ ตื่นตีห้า กลับบ้านค่ำ มือพ่อเต็มไปด้วยรอยแตก หยาบจนผมไม่อยากจับ ผมเคยอายเวลาพ่อไปรับหน้ารอด้วยเสื้อยืดเก่าๆ รองเท้าเก่าๆคู่นั้นแหละ ที่ผมเคยเตะออกไปโดยไม่รู้คุณค่ามันจำได้เลยครั้งหนึ่ง ผมเคยเผลอหลุดปากบอกเพื่อนว่า พ่อเราตกงานแล้ว ทั้งที่ความจริง พ่อแค่หยุดรถวันนั้น เพราะเขาอยากมาเชียร์ผมแข่งกีฬา ผมโตมาพร้อมกับความเข้าใจผิดว่า พ่อคือผู้ชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่ไม่มีอะไรพิเศษ แต่พอไม่มีเขาอยู่ ผมถึงเพิ่งรู้ว่า คนธรรมดาคนนั้นแหละ คือภูเขาทั้งลูกที่แบกชีวิตผมมาโดยไม่เคยบ่น แล้ววันหนึ่ง พ่อก็ล้มลงกลางลานบ้าน รองเท้าคู่เก่านั้นคือสิ่งสุดท้ายที่เขาสวม มันเต็มไปด้วยฝุ่น แดด และน้ำฝนเหมือนชีวิตของพ่อ ที่ลุยมาเงียบๆตลอดทางโดยไม่เคยเรียกร้องอะไร จนวันนี้ที่ผมเตะรองเท้าคู่นั้น ผมถึงเพิ่งรู้ว่า สิ่งที่ผมเคยมองข้าม คือสิ่งเดียวที่มีค่าที่สุด ในวันที่สายไปแล้ว คืนนั้น หลังจากแม่พูดแค่ว่า อย่าเตะรองเท้าพ่อ ผมนั่งมองรองเท้าคู่นั้นอยู่เงียบๆอยู่หน้าระเบียง ฝนยังตกเบาๆ ลมพัดเย็น แต่ในใจผมมันร้อน มันอึดอัด มันแน่นไปหมด ผมลุกขึ้น เดินเข้าไปในห้องเก็บของ เปิดลิ้นชักเก่าๆของพ่อที่ไม่เคยแตะมาหลายปี มีทั้งพาสปอร์ตเก่า ใบขับขี่ที่พ่อเคยถือ มีบันทึกเล่มเล็กๆขาดๆที่ผมไม่เคยรู้ว่าพ่อเขียนอะไรไว้ ในสมุดนั่น มีบันทึกที่พ่อเขียนไว้ว่า วันนี้ลูกชายได้ขึ้นเวทีตอบคำถามหน้าห้อง ดูเก่งขึ้นเยอะเลย วันนี้ลูกบ่นว่าไม่มีเพื่อนไปงานเลี้ยง พรุ่งนี้จะหยุดรถพาไปเอง ลูกแอบร้องไห้ในห้องน้ำ อยากบอกว่า ไม่เป็นไร พ่อก็เคยร้อง ผมนั่งอ่านอยู่คนเดียวจนร้องไห้ออกมาแบบไม่อาย คนที่ผมเคยคิดว่าเย็นชา แท้จริง เขารักผมในแบบที่เขาเป็น เขาแค่ไม่พูด แต่เขาจำ เขาสังเกต เขาเฝ้ามองผมทุกก้าว โดยไม่เคยแสดงออกให้ผมรู้ วันรุ่งขึ้น ผมหยิบรองเท้าคู่นั้นขึ้นมาทำความสะอาด ใช้แปรงค่อยๆขัด ใช้น้ำยาทาให้มันเงา รอยขาดตรงหัวรองเท้ายังอยู่ แต่ผมกลับรู้สึกว่ามันสวยกว่ารองเท้าแบรนด์เนมคู่ไหนที่ผมเคยซื้อ แล้วผมก็วางมันไว้บนชั้นไม้ที่พ่อเคยทำเอง เหนือกรอบรูปเก่าๆ ที่มีรูปผมกับพ่อ ยืนอยู่ริมรถสิบล้อ ครั้งนั้น ผมไม่ได้ยิ้ม แต่วันนี้ผมยิ้มทั้งน้ำตา รองเท้าเก่าๆคู่นั้น มันไม่ได้พาผมไปไหน แต่มันพาผมย้อนกลับมา เพื่อให้ผมมองเห็นว่า ความรักของพ่อไม่เคยไปไหนเลย แค่ผมมองไม่เห็นมันเท่านั้นเอง เคยไหม ที่เรามองข้ามอะไรบางอย่าง แล้ววันหนึ่ง กลับอยากย้อนเวลากลับไป เห็นค่ามันอีกครั้ง วันนั้นผมเอารองเท้าพ่อวางไว้บนหิ้งไม้เก่าๆ แล้วจู่ๆผมก็คิดถึงคำสอนที่ไม่เคยได้ยินจากปากพ่อ แต่เหมือนรองเท้าคู่นั้นกำลังพูดแทนเขา อย่าตัดสินคุณค่าของใคร จากสิ่งที่เขาใส่ หรือสิ่งที่เขาพูด เพราะบางคนเขาไม่ได้แสดงออกด้วยคำ แต่เขาใช้ทั้งชีวิตเป็นคำอธิบาย พ่อไม่เคยสอนผมเรื่องธรรมะเลย ไม่เคยพูดถึงกรรม ไม่เคยอ้างพระไตรปิฎก แต่เขาทำให้ดู เขาตื่นแต่เช้าไปทำงาน ไม่เคยบ่น ไม่เคยหยุดแม้ป่วย วันไหนฝนตกหนัก รถลื่น พ่อยังขับส่งของ ทั้งที่คนอื่นอาจโทรยกเลิก แต่พ่อบอก เขารอของอยู่ จะให้รอเก้อได้ไง ผมเพิ่งเข้าใจว่า พ่อคือครูธรรมะเงียบๆ ที่สอนด้วยการกระทำ เหมือนรองเท้าเก่าๆคู่นั้น มันไม่ได้มีไว้โชว์ แต่มันผ่านการใช้งานหนักทุกวัน มันบอกเราว่า คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เขาดูดีแค่ไหน แต่อยู่ที่เขาแบกอะไรไว้เบื้องหลัง ผมเคยอ่านเจอพระอาจารย์รูปหนึ่ง ท่านพูดไว้ว่า ความกตัญญูเป็นธรรมที่สูง ไม่ต้องรู้ธรรมะลึกซึ้ง แค่มีใจรู้คุณก็ใกล้ความหลุดพ้นแล้ว พ่อไม่เคยบังคับให้ผมไหว้พระ ไม่เคยพาผมไปปฏิบัติธรรม แต่เขาสอนผมโดยไม่รู้ตัวว่า ธรรมะไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัด มันอยู่ในชีวิต อยู่ในการอดทน อยู่ในการเสียสละ และอยู่ในรองเท้าเก่าๆ ที่ไม่เคยหยุดเดิน แม้จะเจ็บเท้า ผมเคยเห็นเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง เขาเป็นคนเรียบๆ ไม่ค่อยพูด ไม่ทันเกมใคร แต่วันหนึ่งผมรู้ว่า เขาเก็บเงินทุกเดือนส่งลูกเรียน ส่งภรรยารักษาตัว แล้วเหลือแค่พอประทังชีวิต เขาไม่บ่น ไม่อวด ไม่ดราม่า ผมเลยรู้ว่า คนบางคนใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ แต่ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยธรรมะที่เดินได้ และบางครั้ง คนที่รักเรา เขาไม่ได้พูดหวาน ไม่ได้โพสต์ซึ้ง ไม่ได้พาไปดินเนอร์ แต่เขาทำสิ่งเล็กๆให้เราทุกวัน แบบที่เรามองไม่เห็นจนวันที่เขาไม่อยู่แล้ว รองเท้าเก่าของพ่อ ไม่ได้มีค่าที่ตัวรองเท้า แต่มันมีค่าที่เรื่องราวที่มันแบกมาทั้งชีวิต ทั้งความเหนื่อย ความอดทน ความเงียบที่ไม่มีใครฟัง แต่มันยังเดิน เดินจนถึงวันที่พ่อไม่มีแรงจะก้าวอีกต่อไป ธรรมะไม่จำเป็นต้องเป็นคำพูดใหญ่โต บางทีมันอาจซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาที่เรามองข้ามทุกวัน
หลายวันผ่านไป ผมยังคงวางรองเท้าคู่เก่าของพ่อไว้ที่เดิม ไม่ใช่เพราะมันมีมูลค่า แต่เพราะมันมีความหมาย เหมือนที่ครั้งหนึ่ง พ่อเคยวางชีวิตเขาไว้ให้ผม โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ทุกครั้งที่ผมรู้สึกท้อ ผมมักจะเดินไปยืนนิ่ง ๆ หน้ารองเท้าคู่นั้น แล้วพูดในใจว่า พ่อ ผมเข้าใจแล้วนะ ไม่ต้องมีเสียงตอบกลับ แต่หัวใจผมอุ่นขึ้นทุกครั้ง เหมือนพ่อยังอยู่ตรงนั้น ในความทรงจำที่ไม่เคยเก่าเลย บางทีเราอาจไม่ต้องรอให้เขาไม่อยู่แล้ว ถึงจะเริ่มเห็นค่าของใครบางคน ไม่ต้องรอให้รองเท้าคู่นั้นว่างเปล่า ถึงจะเข้าใจว่า มีใครเดินเพื่อเรามากแค่ไหน ถ้าคุณยังมีพ่อมีแม่อยู่ ลองมองเขาอีกที ลองฟังในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด บางทีคุณอาจจะได้ยินเสียงรักเบาๆ ที่พูดอยู่ตลอดเวลา แค่เราไม่เคยฟัง ก่อนคลิปนี้จะจบ ลองกลับไปดูสิ่งธรรมดาที่บ้าน ถ้ามีของเก่าๆบางชิ้นที่เราเคยมองข้าม ลองหยิบมันขึ้นมาดูอีกครั้ง แล้วถามใจตัวเองว่า ของชิ้นนี้เคยมีใครให้มันด้วยหัวใจบ้างไหม ถ้าใช่ อย่าให้มันเก่าทั้งในสายตาและในความทรงจำ เพราะสุดท้าย รองเท้าคู่หนึ่งอาจไม่เคยพาเราไปไหนไกล แต่มันอาจพาเรากลับมารู้คุณของหัวใจ ที่เคยเดินเคียงข้างเรามาเสมอ